What is this?
It's a palace.
Bengaluru Palace ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในนะครับ มันก็เป็น palace
วังบังกะลูรูเป็นวังที่ตั้งอยู่ในบังกะลูรูประเทศอินเดีย ซึ่งสร้างบนที่ดินเก่าของศาสตราจารย์เจ คาเรต ซึ่งเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนเซนทรัลไฮสคูลที่เรียกว่าวิทยาลัยเซนทรัลคอลเลจแห่งบังกะลูรูในปัจจุบันนี้ ลักษณะเด่นที่สะดุดตาของพระราชวังแห่งนี้ก็คือหอคอยที่มีป้อมปราการ เป็นสถาปัตยกรรมทิวดอร์และสกอตแลนด์ และยังมีไม้เลื้อยสีเขียวเกาะผนังกำแพงที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมซุ้มประตูโค้งแบบโรมัน เพดานตกแต่งด้วยภาพนูนต่ำและมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายใน พระราชวังมีกลิ่นอายสไตล์วิกตอเรีย นีโอคลาสสิก มีห้องทั้งหมด สามสิบห้า ห้อง ซึ่งภายในพระราชวังเนี่ยและลานกลางแจ้งยังได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบสไตล์โกธิก โดยด้านหนึ่งของโถงมีหน้าต่างกระจกสีและเป็นที่จัดแสดงภาพวาดที่มีชื่อเสียงหลากหลาย ซึ่งอยู่ในศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ รวมถึงมีผลงานของราชาราวิจิตรกรชื่อดังของประเทศอินเดีย ที่มีคอลเลกชันภาพวาดมากมายที่บันทึกเรื่องราวภายในพระราชวังที่ทรงอำนาจจากรุ่นสู่รุ่น นี่เป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้นะครับ
Hi สวัสดีครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่บังกะรูรู Palace Museum Merit Hall ที่บังกะลอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาชมดูเฉพาะที่นะครับผม เพราะว่าบางที่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ข้างในแล้วฮะ แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเขาสามารถถ่ายรูปได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะมีประวัติต่างๆมากมายเลยนะครับเพื่อนๆอืมนี่เท้าช้าง เขาตัดแล้วก็เอามาโชว์ในกรอบรูปอย่างเงี้ย ก็จะมีประวัติการล่าช้างอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นสัตว์ต่างๆอ่านี่ก็เป็นช้างเหมือนกันนะฮะในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการล่าช้างล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดู อันนี้เป็นงาช้างของแท้เลยครับเพื่อนๆน่าจะงาช้างจริงอ่ะแล้วก็เขาก็มาตั้งโชว์อยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีรูปถ่ายพระราชวังต่างๆนะครับส่วนตรงนี้ฮะก็จะเป็นลานลูกนะครับผม แต่วันนี้เขาไม่เปิดน้ำนะครับ ดูก็จะมีรูปภาพต่างๆฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับเพื่อนๆดู มีรูปภาพต่างๆ ตอนนี้ผมก็ลงไปข้างล่างแล้วนะครับเพื่อนๆที่จะมีกรอบรูปอะไรต่างๆนะครับ ลงไปข้างล่างครับ นี่ อันนี้เราอยู่ข้างล่างครับนี่ก็จะมีรูปภาพต่างๆนะครับเพื่อนๆโอ้วันนี้คนเยอะมากเลย ดูดิ อืม
วังบังกะลูรูเป็นวังหลวงที่ตั้งอยู่ในบังกะลูรูประเทศอินเดีย ซึ่งสร้างบนที่ดินเก่าของศาสตราจารย์เจคาเรตซึ่งเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนเซ็นทรัลไฮสคูลหรือที่เรียกว่าวิทยาลัยเซ็นทรัลคอลเลจแห่งบังกะลูรูในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นอาคารแรกสร้างจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ห้อง ส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอน และมีสระว่ายน้ำหนึ่งสระ ชั้นหนึ่งของวังประกอบไปด้วยลานที่มีเก้าอี้แกรนิตประกอบไปด้วยกระเบื้องเซรามิกที่มีสีน้ำเงิน นอกจากนี้ก็ยังมีห้องบอลลูนสำหรับเอาไว้จัดเฉลิมฉลอง หนึ่งในห้องที่เป็นรู้จักมากที่สุดในชั้นแรกก็คือโถงหรือที่เรียกว่าดูบ้าฮอลล์ซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งตกแต่งที่สวยงามมาก ดั้งเดิมนี้เอาไว้ใช้ในการจัดประชุมสภาของกษัตริย์ ภายในประกอบไปด้วยเครื่องตกแต่งงดงามจำนวนมาก ภาพเขียนและหัวช้างขนาดใหญ่ที่ฝังไว้ในผนัง อีกด้านหนึ่งของโถงเนี่ยก็จะเป็นกระจกสีประกอบไปด้วยศิลปะกอธิกและตกแต่งโดยใช้สีเหลืองเป็นหลักนะครับ
เนี่ยมันก็จะมีรูปปั้นอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆคนนี้คือใครเอ่ย มาฮาจา น่าจะเป็นกษัตริย์นะครับเพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆ มีการถ่ายด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆสนุกเกอร์นะครับเพื่อนๆประมาณนี้บรรยากาศข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ไงไม้ตีสนุกเกอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลเพื่อนๆ นี่ก็ คือเป็นอย่างนี้
สุดท้ายนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย